เอาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox map เอาชีวิตรอด 99 วัน
บีน
แค่นั้นแหละ
เย
ชัว
เย
แล้ว
เย
เกมนี้ก็ไอ้แบบนี้ก็คือการเอาชีวิตรอด
เย
เอาไงก็ได้ให้ชีวิตรอดจะ9วันพันวันก็แล้วแต่
เย
เย
เย่
คุณ
ไหนที่ดูอยู่นะครับใช้จิตวิทยาในการดูนะครับอย่าไปทำตามที่ไอ้ล็อกบอก ไม่งั้นคุณจะไม่มีชีวิตในการต่อไป
1ล้านวัน 1 ล้านวันก่อนแล้วไหมน่าจะเกมรีก่อนแล้วนะ
วัน 3 นาทีต่อมา3 นาทีต่อมา
อันดับแรกมาตัดไม้
เอาละวันนี้
เน็ตหลุด
ตัดมา
เน็ตหลุด
คือเน็ตหลุดตัดไม้
ทำชีวิตให้เหมือนไมน์คราฟครับเริ่มมาตัดไม้ครับ ขุดดินไม่ได้
ปกติ ไมค์ครับนั่นแหละ
ใช่เล่นไมน์คราฟไงกูก็เล่นอย่างนี้นะ อันดับสองนะครับ
เริ่มมาขุดดิน
เริ่มมาขุดดิน
ถุงไว้เก็บของ
เมื่อคุณเล่นกับคนที่เล่นเป็น แป๊บแป๊บแคมป์ไฟเวล4
ปกติ มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็จะเป็นอย่างนี้
พี่ลองไปเล่นกับ
อุ้ย
นิวบี้ กว่าแคมป์ไฟเวล4นี่วันไหน
ไอ้เหี้ยวิน
กลัวอะไรข้าว
กูตกใจ ตกใจวินไอ้เหี้ย
ปลูกต้นไม้โครงการปลูกต้นไม้ใกล้บ้าน
ทำไมตีปานเดิมวะ
โครงการปลูกต้นไม้ใกล้บ้านยังคงดำเนินต่อไป
ก็มึงคิดว่าเด็กกำลังเดินอยู่
ปลูกป่าด้วยมือเรา
เฮ้ยของดี ตรงนี้มีอะไรไหม
ต้นไม้ขึ้นตรงหินใครจะไปเชื่อว่าต้นไม้ขึ้นตรงหิน
มีพัดลม บอกไปใครจะเชื่อ
ออกไปแล้วใครจะเชื่อ
ว่ากราบไหว้ดิ
วิน
กลับไหว้
หลังจากนี้มึงสร้างคลิปนะเขียนว่า
เหี้ย
Roblox 99 วันบอกไปใครจะเชื่อมึงพูดอย่างนี้นะมึงสร้างคลิปไปเลย
ใครเชื่อ
<laughs> บอกไปใครจะเชื่อ Roblox 99 วันบอกไปใครจะเชื่อ
โคตรคลิก โคตร clickbait เลย
คลิปเวท
โอ้ย
เฮ้ยกูจะตั้งชื่อนี้แหละเหี้ย ไนไอเดีย
ก็เขียนไปดีว่า
อีโว
Roblox กับเพื่อนฝูง99วันบอกไปใครจะเชื่อ
จริงไอ
แล้วเด็กก็คิด แล้วเด็กก็จะคิดว่าแบบว่าเอ้ยมีอะไรวะความลับอะไรวะที่ไหนได้ไอ้เหี้ยพูดว่าบอกไปใครจะเชื่อแม่ง20 รอบต่อครั้งอะ
โดนหลอกเลยโง่
<laughs>
ไหนเก้าอี้อยู่พี่ เก้าอี้ผมอยู่ไหน
บอกไปใส่ค้าไปแล้วใส่ค้าไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ได้อยากได้ปืนไหนอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ มาจากแคมป์อะไอ้เนี่ยอยู่ดีไปตามแม่งตามมายันนี่เลย
เฮ้ยของดีโอเค
ไอ้เหี้ยแม่งยืนตาย ตายตาไม่หลับ
แต่ตามไปแล้ว
ตายทำไปหรอ
บอกไปใครจะเชื่อ <laughs> บอกไปใครจะเชื่อ
บอก ไอ้เหี้ยนี่มันคลิปเมดว่ะไอ้สัสไอ้เหี้ย
พี่โม
โคตรคลิปเมดเลยไอ้เหี้ยแล้ว
บอกไปใครจะเชื่อ
ว่ากูจะไปหาอะไรกินชิบหายแล้วกูกำลังจะตายเพราะกูหิว
บอกไปใครจะเชื่อ <laughs> บอกไปใครจะเชื่อมึงจะตายอ่ะ
เออ เหี้ย
นั่นแหละบอกไว้ใครจะเชื่อ
เออ เชื่อก็ได้
พองี้อะไร พองี้ต้องมีหมอ
เบอร์ เบอร์รี่ข้างๆก็มีไม่กิน <laughs> วิ่งกลับบ้านกิน
ช่วยด้วยไอ้เหี้ยชุบกูที ทีไป
ไม่มี bandage
นั่นเอง
บอกว่าใครจะเชื่อเอ้ยมีไปเดี๋ยวมี
ต้องบอกไว้ใครจะเชื่อ
เดินได้ไปเดี๋ยวพอดีเลย เออช่วยด้วยช่วยด้วย
บอกไปใครจะเชื่อ
นะ บอกไป
อันเดิมนิดนึง
บอกไปใครจะเชื่อ
ถ้าเอากูจะเอากับคนเดียว หลุด
กระเป๋า15
เออกระเป๋า15
เจอกระสุนหลายรอบนะกูยังไม่มีลูกปืนเลย
หมา
ก็พี่ก็มีลูกปืนไงแต่พี่ เจอกระสุนแล้วพี่ไม่มีลูกปืนคืออะไรวะพี่บอกผมดิ
ลูกปืนลูกปืน
กระสุนเขาก็เรียกว่าลูกปืนไม่ใช่เหรอ
เจอเรียกกระสุนไม่ได้ลูกปืนต้นไม้นี้มันต่างกันกับต้นไม้ปกติยังไงวะต้นไม้หน้าหนาวเนี่ย
<laughs> ต้นไม้บ้านนา
ไม่ต่าง
วัด อะไรคือต้นไม้บ้านนาวะ
กูไม่รู้
<laughs> เสียงอะไรวะ
แต่กูจังเลย เฮ้ย
ใครมัน What the fuck
ยังไม่ได้มีปลาเลยยังไม่มีไปตกปลาใช่ไหม
ไม่เอาเองเลย
มีหนังกระต่ายไหมไอ้ขากระต่ายไหมเฮ้ยมีขากระต่ายนี่ว่าขอนะกันนะ มีใครเอามีใครใช้ไหมไม่มีใช่ไหมขอนะ
ไม่หาเอาเองวะ
ตกน้ำ
ก็มันไม่มีอ่ะ
ฆ่าก็ตายสิเฮ้ย
อืมไม่อยากทำบาปทำกรรมเลย เอาได้ได้โอเค
ก็ฆ่าก็ตายสิวะ
มีใครใช้หนังหมาไหม โอเคขอบคุณครับ
หนังหมากูโยนทิ้งไว้ในค่ายตั้งเยอะ
หมา
ไอ้วินใส่ไอ้ออร่านิกะมันไม่เหมือนเทพนิกะแล้วตอนเนี้ยมันเหมือนกับ <laughs>
นิก้า
ชนเผ่าเอสกิโมอ่ะ
มันไม่ใช่
<laughs> เอสกิโมอ่ะ
มันเหมือนนี่เว้ยเหมือนเซียนเว้ย
เฮ้ยเมน
มันไม่เหมือนนะวินไอ้ตรงขาวๆใช่ไหมมันเหมือนกับแผงคอของคนเอสกิโมอ่ะไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นไหม
เซียน
ตอนเนี้ย
แต่มายงมาย่าอะไรเนี่ย ต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่นี่
เอาเอาต้นไม้มาเอ้ยต้นกล้ามา
เนี่ยต้นกะ เฮ้ยวันนี้
เอาพี่เอาต้นกล้าไปใส่
เฮ้ยต้นไม่ไม่ไม่แตกไว้ให้กูหน่อย
ยอกี่สแต็กอะ
100
เด็กเด็กช่วยมาแล้วคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
ยังไม่ได้ช่วยช่วยไหนอะมึงคิดไปเองครับ
อืมไม่ช่วยเลย
ช่วยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อช่วยแล้วโอเค
เอ้ยพี่ไม่เห็นพี่ก็ตาบอดแล้วแหละ
มองไปอย่างที่เรา
นี่มีกล่องรูทบ็อก
มิงตั้งแคมป์ไว้ขนาดนั้นถามว่าช่วยเด็กคนหนึ่งหรือยัง
ถังน้ำมัน
ยัง
ใครมันมาตกปลาตรงนี้วะแล้วไอ้เหี้ยใครมาตกปลาตรงนี้แล้วก็ปล่อยปลาทิ้งไว้วะ
เบนซิน
ใครกับมีเบ็ดอยู่คนเดียวในทีม
หึ
ไอ้เหี้ยมีเบสอยู่คนเดียวในทีมยังกระทั่ง
ไม่หมายถึงนอกแบบ เห็นอยู่ไม่แบบนอกแบบ
ไม่ตกเลยกูยังไม่ตกเลยนะฮะ
เออก็บอกอยู่ว่ามีเบ็ดอยู่คนเดียวในทีม
บอกไปใครจะเชื่อไอ้เหี้ย
ยังไม่หยุดอีกเฮีย
ไอ้เหี้ยข้าไม่กินเบ็ดไม่หยุดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ได้อะไรเนี่ยกระสุนไรเฟิลเฮ้ยปืน
เอ้ย กูว่าดอกไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยได้ถุงดีเลย
ที่เป็นผงตอนกลางคืนเอาอะไรช่วยวะพี่บอกผมทีดิ
ไอ้เหี้ยข้าไม่กลายเป็นกระดูกไปแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน เราอยู่ไหน ได้ยินเสียงดนตรี มายัง
โอ้ย
หาตัวตีไกลฮะเอ้ยตัวตีไกลโดน
ข้าวเดินพี่
เอ้าขึ้นมาตอนนี้
เออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ เฮ้ยเหี้ยตามกูเป็นขบวน100เลย
เออแตก ด้วย
มาละ มาละ
จบแล้ว31 วัน จบแค่นี้เลย
กูยังอยู่
ยิงผิดยิงพลาดไอ้เหี้ย
กูกำลังโดนไล่ล่าอยู่ด้วยเอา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 
เดี๋ยวพี่ไปเล่นเลย
กลับมาช่วยกูก่อน
ผมช่วยพี่ข้าวอยู่
ล็อกคิว
พี่วิน
กูโดนแก๊งสเตอร์ลุมอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ผมลงไม่ได้พี่
ไป
อย่า อย่าอย่ากัดกู กัดกู ไอหมาเหี้ยนี่
โอ้ย
เอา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 
ไหนพี่ข้าววะ เจออะไร
ไอ้เหี้ยหยุดหยุดโอ
เฮ้ยส้แต็ก เอาฮิวฮิวฮิวได้ไหม ไม่ได้
ยูไม่ได้เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย
ดักไว้เลย ต้องมีปืนดักไว้
ไม่ตัดกูได้ยูด้วยเลย
กำลังไปอยู่พี่กำลังกลับบ้าน
คงยังไม่เหลือเลย
กำลังวิ่งไป
คงยังไม่เหลือเลยเอชช็อต
โอ้
พี่ข้าวพี่ข้าวพี่ข้าวถามก่อนว่าพี่อยู่ในกระเป๋าผมใช่ไหม
ใช่
กูด้วยเร็วเร็ว
โอเค
ตอนนั้นโดนหมาไล่อยู่
แต่ลองโดนกองทัพไล่อยู่ ล็อกเก็บเลยวิ่งดิ
กำลังกลับไปเร็วสุดอยู่พี่เร็วสุดแค่นี้แหละ
เด็กน่าจะถืออาวุธไล่ตีได้นะแอนนะกูแคนเนี่ย
มาแล้วครับ
ไอ้ล็อกไอ้ล็อก มาแล้วพระเอก มาตอนจบ แล้วก็วางของก่อนเพื่อนไว้ที่หลัง <laughs> บอลชุบพี่หน่อย บอล เฮ้ยยาหมดแล้วอย่างเร็ว
เอาเอาเอา
ไปไปใครไปช่วยพี่ล็อกก็ช่วยก่อนไป
แม่ กูทั้งวัน
ข้าวแม่นๆหน่อยข้าวแม่นๆหน่อย เออ
อยู่นิ่งๆดี
เข้าแม่นๆหน่อยพี่ก็หลบแม่นๆหน่อยพี่
กูหลบแล้ว
ก็บอกว่า
อู้อู้
ชุบหน่อย
หลบไม่เหมือนพี่ล็อกด้วยพี่
กูลงทั้งวันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ยาเอายาหายไปไหนหมดแล้ว
อุตส่าห์แบบ
ไปนี่เนี่ย
แต่พี่วินอยู่ไหนวะ
ส่วนใหญ่
อุตส่าห์อยู่นี่
ยาส่วนใหญ่จะอยู่มึงอยากรู้ไหมยาส่วนใหญ่อยู่ไหนอยู่ในท้อง เหี้ย
<laughs>
สัส
ไปเลย
ตีนไว้นี่ก่อน
มันเป็นเตาเผานะอันบริสุทธิ์
วินอ่ะนี่
เฮ้ย thank you มาท่านประธาน ท่านประธานเราพร้อมจะระเบิดไปด้วยกันไหม
แล้วแบบระเบิด เอามา กล่องนี้เลย <laughs> ตูม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมเอามาเก็บไม้ก่อนนี้ดู
เตรียมเตรียมเตรียมมาเก็บไม้ก่อนทุกคน
เก็บไม้เก็บไม้
ท่านประธาน
แป๊บนึงพี่ผมเก็บผักอยู่
ทำหนึ่งกัน
ผมเก็บผักอยู่
โอ้อันนี้คือแบบต้นอัดแน่นน่ะ เหมือนปูอัดอ่ะ
พี่ดูในตู้เย็นก่อนพี่
กินมาชาติหน้าเลยวะ
เดี๋ยวตัดแล้วนะ 3 2 1
หนึ่ง โอ้โหโห
เก็บเก็บเก็บดิไม่เก็บอะไอ้เหี้ย
ว้าว
นี่มันดีสปอนแข่งกับเราเดี๋ยวมึง ดีกูเก็บนี่25 อันนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม้แม่งวาร์ปแข่งกันอยู่ไหนช่วยด้วย
คุณหิวโอเค
พี่หิวพี่ก็หยิบสตูมาแดกซะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
แค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยแม่งสปอนหนีหมดเลย
มัน พี่มันหมดแล้วเหรอใช่มัน respawn หมดเลย
ว้าวปุ๊บ
อาวิน ปกป้องบ้านนี้
เรียบร้อย
โอ้ไม่
ผมก็บอกแล้วผมมีลูกซอง
นอนหนาวแบบเงาเงา
มีลูกซองปกป้องบ้านได้
การตัวยิงไกล ไกลก่อน เอ้ยมึงรอมันไปติดตรงตัวคราฟได้นะมันจะบั๊กอยู่ตรงตัวคราฟ
ลูกซองไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอมั้ง อุตส่าห์ได้ลูกซองมา
นี่เห็นไหมมันจะติดอยู่ตรงตัวคราฟเข้า สอง สวย สวยสวย สวย
แบนเนตถ้าไม่คราฟก็ไม่เหลือแล้วมั้งตอนนี้
ไม่น่าจะเหลือแล้วต้องคราฟอย่างเดียว
กล่องผมมาเหลือเยอะเลยเต็มแมปเลย
ไม่เปิดอ่ะ
เปิดอะไรอยู่ ผมนอนอยู่เนี่ยให้ผมกิ้งไปเปิดเลย
ตายนะตายนะเนี่ย <laughs>
ให้ผมกิ้งไปเปิดนะพี่ ผมนอนอยู่เนี่ย พี่วินก็ชุบพี่ข้าวแทนที่จะชุบผม พี่เอาพวกผมไปด้วยพี่ผมตั้งไว้ไม่ได้ดูเคียอะไรหรอก
เอาไปด้วยดิ โอ้ยเหงาอะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่
ตัดไม้มาพี่จะมาทำอะไรคราฟอะไรอ่ะ
ไม่พอหรอกนะข้าว
ยาไง
พี่จะคราฟอะไรอ่ะ
มึงอะ
นะที่ทำกระสุนนี่
มึงต้องแบบประกายแสงโคโนฮะ
อ๋อ
ไปเก็บไม้
อืมไม่ต้องมาพูดประกาศแสงของหาอะไรพวกแมนนอลริบหรี่สัก
ปลูกคืน
เก็บไม้ไม่ทันหรอกไอ้
ไม่น่าชุบมันเลยไอ้เงี้ย น่าปล่อยมันนอน
ก็บอกแล้วว่าชุบผม
มึงต้องเลือกให้ดี
ไอ้ที่คนมีลูกซองไม่ชุบ
นอนเป็นถั่วเขียวต่อไปบอล
บอกว่ามีลูกซองมีลูกซองไม่ชุบ
มันไม่ย่อยมึงเห็นไหมว่ามันไม่ย่อย
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ครับกล่องครับกระสุน
ของกระสุนเนี่ย
คืนชีพ
มาหิวทำไงหิวทำที่ไหน
แน่ศัตรู ปล่อยมันตายเถอะเชื่อกู
พี่รู้ไหมพี่อยากรู้ไอ้นั้นอยู่ไหนพี่เห็นเสาเรดาร์ไหม เออพี่ครับเสาเรดาร์มา
โอ้อีอา
เฮ้ยเก็บทันเหรอเฮ้ย ตัดเยอะมึงปลูกคืนด้วยไอ้เหี้ย คือดูไอ้ข้าวเล่นอย่างนี้ solo player
อ้าวเม็ดเขียวเม็ดเขียวกระพริบ <laughs> ใหญ่เม็ดเขียวหายนะเม็ดเขียวหายนี่ลองนะ
ผมยัดมันลงไปดีๆเหี้ย
ยัดไม่ได้พี่มันต้องเก็บไปครบลูกกลม
เฮ้ย
เออ
พี่กดเสาเรดาร์แล้วพี่ก็จะเห็
เสาสัญญาณค่ายหนึ่ง
นทั่งที่เป็นรูปทั่งอ่ะ
เสาสัญญาณค่ายหนึ่ง
กดแล้วหาลูก
กดสแกนหาทั่ง
ไปไหนวะ ชุดมึงนี่
ปืนข้าวมีปืนไว้ทำอะไรข้าวเพื่อน
กอดปลอมมันเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งกรอบปลอมมันเนี่ยไอ้เหี้ย
หัวดิหัวเล็งหัว
เอ้ยยิงแล้วก็ถอยยิงแล้วก็ถอยสิโว้ยเออ
เป็น เออ
มันมีหัวไม่ให้เล็งไม่เล็งเล็งตัว
เฮ้ยมันมีปืนเลย
เล็งตัวอีกแล้ว
มันก็แค่เข้าไปตีไว้ตัวตีไกล
เออแค่นั้นแหละ
เออ
แล้ว
ครับ
เอาหยิบทั่งนั้นเห็นทั่งนั้นไหมเห็นไอ้เศษเหล็กนั้นไหมเออหยิบเข้าไปในทั่ง
ไงต่อ ใส่เลย
เออแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เห็นไอ้เถาวัลย์เขียวๆข้างๆพี่ไหม
เผาวาวันเลย เห็นน้ำเมือกไหมน่ะ
ปีนขึ้นไปเออ
น้ำเมือกอะ
นั่นน่ะทั่งอะเก็บ
นั่นแหละ มีกล่องไหมแถวนี้ไม่มี
มีอีก <laughs> มีอีกขึ้นไปอีก
มี รีบถือโอ้โหไอ้เหี้ยเรา
เออเอาเข้าไปอ่ะ ไอ้ที่เหนื่อยเว้ย
พูดไปใครจะเชื่อไอ้เหี้ย
<laughs>
ครูจะเชื่อคนหนึ่ง
นั่นไงกล่องขอเป็นเนตนะชิ้นคือชีพใครสักคนหนึ่ง
คือชีพคนมีปืน
ที่ไปล็อก <laughs> น้ำมันไปกรอกเผาตัวเองซะ
เออโหกู
แล้วไงต่อ
ไปดูที่โต๊ะครับ
โตครับไง
เนี่ยโต๊ะครับเลย
มันจะบอกสูตรอยู่
สูตรเด็ด สูตรเด็ด
นะมันต้องการอะไรมั่ง แบนเนตอะ
หมาป่าสองชาวกระต่ายสอง
เออไปหามา
แล้ว อะไรนะ
หนังสองกระต่ายสอง
หนังอะไรโอ้โหเอาฟ้าเต็มบ้านเลย
หนังหมาธรรมดาสอง
คืนนี้กำลังมากบกำลังกบต้องการอาหารในคืนนี้ ฮะกบต้องการ
ชิบหายแล้วกบ
พี่ พี่กลับบ้านพี่มาล่าคืนนี้
โดนล่านะคืนนี้
ลุกขึ้นตะวัน ตะวันได้ไหม
ฮะ
ขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ไม่หมา
ก็พี่จะโดนหมาที่มันสปอนกลางคืนไล่ทุบพี่อะ
ไม่เราขึ้นอยู่ข้างบน
แล้ว แล้วมึงเออมึงก็ก่อไว้อย่างเงี้ย
ใช่ มันก็สปอนได้อยู่ดีพี่
มันสปอนได้
ไหน
ไม่กลับบ้านโดนนะ
เฮ้ยกล่องเปิดได้เหรอ
ไม่ ไม่เรายังไม่เปิดไง <laughs> มันเลยเห็นมันเปิดได้
นั่นไงอัลฟาด้วยมึง
นั่นไง
เห็นไหมน่าไอ้เหี้ย
นั่นไง
บอกแล้ว
ก็บอกอยู่ว่ามันสปอนหมากลางคืนแล้วพี่ไปอยู่ในบ้านฮะ
ผิดเอส
มาแล้วตาแดงมาด้วย มันเร็วนะตาแดงก็บอกไว้ให้ไอ้ช้างตาแดงเนี่ย
เวนดิโก้
เอ้ยจะถึงแล้ว ไม่มันถึงมันอ่ะมันจะถึงแล้ว ตาแดงมันไอ้นี่ปะเข้าบ้านได้ปะ
ไอ้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอาไปด้วยดิเหี้ย
นางมาป่าสอง
ไอ้ยกล่องกระสุนเหรอ
มันต้องใช้หนังหมาป่า
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ตีนกระต่ายอยู่ที่ศพผมอะ
6 อัน มันต้องใช้หนังหมาป่า6
สองอันอะ
อัน ตีนกระต่าย6 อัน
กลายเป็นวิญญาณแล้วเนื้ออร่อยดีนะ
เนี่ยแล้วก่อน99 วันต้องหาเด็กให้ครบก่อนด้วยนะถึงภารกิจจะสำเร็จ กด E อะ
อ่ะ
E
อี ไอ้กระต่ายมันเดินตัดหน้ามึงไงไอ้เหี้ย ตีไม่โดน
นี่แม่งต้องนั่งหาตีนกระต่าย
จู เออนั่นแหละ
หนึ่ง
อ่า
6 อันชิวๆหาไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยตีทุกตัวที่เจอ
คนรอได้ไม่เป็นไร
คือถ้าอย่างน้อยชุบได้คนหนึ่งก็ช่วยเบาแรงได้อะไอ้ก็ต้องหามังหมาอีก
ป่ามึงก็ต้องฆ่าไอ้เหี้ยหมาป่ามึงก็ต้องใช้6 อันเหมือนกัน
ขวามือพี่อะ
77วันแล้ว
คืนนี้ศัตรูบุกด้วยไอ้เหี้ยมึงชุบไอ้บอลก่อนเลย
ต้องรีบเลยคืนนี้
เร็วไวๆคุณมีเวลา2 นาทีนะเชฟ
พี่มีเวลา2 นาทีครึ่งอะ ให้หาตีนกระต่าย
<laughs> คุณมีเวลา2 นาทีนะเชฟ
คุณเหลือเวลาไม่มากเลยนะครับเชฟเฮีย
ชุบชุบชุบ
ถ้าคุณไม่รีบชุบคนสักคนมาช่วยมึงวันนี้
นั่นพี่ตีนกระต่ายด้านหน้าเห็นไหมนะน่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 ะสองอันนะ
สองอันอะ
โอ้ย2 อันเลยเฮีย ชุบได้แล้วคนนึงไอ้เหี้ย
โชคดี
ไปไปชุบไปชุบ
ใครไม่เป็นคนสีสูตรแบนเนตวะ ไอ้บอลนั่นแหละไอ้เหี้ยชุบไอ้บอลคนแรกเลย
โอ้
พี่ผม พี่รู้ไหมตอนนี้ผมอยู่ไหนอยู่กลางดงหมี
แล้วกูจะไปช่วยมึงยังไง
หนังหมายังไม่มีเลยโอ้โห
เฮ้ย ถามจริงเหอะไอ้เหี้ย
ลักกี้ติดลบไอ้ข้าว
มึงหยุดเล่น
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าลืมดิพี่ข้าวไปแกมบิน แกมบินดีว่า
มึงหยุดเล่นเหี้ยเกมปีเหี้ยใน0%เลยสัตว์แม่งไม่ drop สักตัวแม่งยิงมาประมาณ10 กว่าตัวได้แล้วแม่งไม่ drop สักตัวมึงคิดว่าไงวะ
พี่ข้าวไปแกมบลิงแล้วพี่ข้าวเล่น แล้วพี่ข้าวไว้นั้นอีก
โอ้โห เนื้อ
เอ้ย
เปิดกล่องตอนไหนเนี่ยเจอของเนี่ย
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย
หนังหมานี่ใช้อันไหนก็ได้ใช่ปะหรือว่าไง
หนังหมาธรรมดาดิ
อะไรกัน
ข้าวหนังหมาธรรมดา1 EA
เหี้ยแม่งยิงประมาณ11 ตัวแม่งไม่ drop สักตัวเหี้ย
ข้าผู้อับโชค ในเรื่องการหาหนังหมา
ไอ้เหี้ย Let's go gaming
อืม
เรียบร้อย อ๋อเที่ยงยีเรียบร้อย
ตอบไหมตอบ ปรีหายเลยฮะ
เฮีย มีลูกซองแต่อะไรครับเกมไม่อำนวย
Let's go gaming ไอ้เหี้ย
เกมแบบอะไรว่าหมีอยู่ไหนว่าผมวิ่งมาถึงแล้วแบบอยู่หน้าบ้านแล้วหมีอยู่ไหนวะสักพักหนึ่งแม่งสปอนแบบ
แม่ง
แล้วก็โดนแทะ
จะ 99 วันแล้วไอ้เหี้ย
แล้วผมก็โดนหมีแทะแบบ
มึงต้องไปชุบไอ้บอลอย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้บอลมีซอง
แล้วศพผมนี่เหมือนชุบง่ายเลยตอนนี้
มันแค่วิ่งไปแล้วเก็บศพแล้วก็วิ่งออกมาเว้ย เวทแม่งตีหมาประมาณเกือบ20 ตัวไอ้เหี้ยแม่งไม่ drop สักตัว กูแบบกูจะเขียมนี่กูเห็นแล้วกูเขียมนี่
ผมเป็นแกมบิดจริงๆ
ถ้ามึงดูคูณข้างบนนะเหี้ย ถ้ามึงไม่ชุบไอ้บอลมานะเหี้ย
10 8โอ้โห
ทำไมพี่ไม่เอาไพ่มาโยนใส่หมาวะเว้ย เป็นแกมบิดหรือเปล่าไม่เอาไพ่มาโยนใส่วะพี่
เฮ้ยตีนโอ้โหเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วจีบโจ้ยเหี้ย
กูไปจะเชื่อไอ้เหี้ย51ตัวไม่มีหนังสักตัวไอ้สัส
แม่งตีหมาป่าหมดแมปแล้วมั้งไอ้เหี้ย ไม่เอาอัลฟานะเว้ยเอาแค่หมาโง่ๆ
หมาบอกว่าหมาอะไร
ไม่ใช่อัลฟาเพื่อน
เหี้ย
นั่นไงหมาโง่ กำลังวิ่งตามมึงอยู่ ตูม ตูม เยี่ยม
<laughs> ไม่เจอเลยเหรอ
เยี่ยม
ไม่เจอเลยเหรอพี่
ตอนนี้ประมาณ15 ตัวแล้วที่มันยิงไปไม่ drop หนังตัว คิดว่าไงวะ มึงคิดว่าไงวะ
มีทางเลือกให้พี่อยู่สองทางคือหาหนังต่อไป
ไง drop แล้วโอ้ ยน้ำตาจะไหล
หาหนังต่อไปกับฆ่าตัวตายซะ
น้ำตาแทบไหลไปชุบไอ้บอลนะครับไปชุบไอ้บอลเลย
ครับครับมาแล้วพี่ค่อยมาชุบผม ไม่ใช่พี่วิ่งมาเอาผมแล้วค่อยค้าไป ตากล้องนี่เป็นตากล้องเลย
ปวดหัวว่าไอ้เหี้ย
ตากล้องกูนั่งอยู่ที่บ้านแล้วนั่งแบบชิวๆแบบ
เหี้ย บอล
โลนี้มันกี่เพชรนะโลนี้กี่เพชรนะ
บอลข่าวร้ายว่ะบอล
อะไรนะ
โลนี้มันกี่เพชร
มันเพิ่ม
อะไรพี่
มันเพิ่มเป็นสามอันว่ะ
นั่งถ่ายรูปตัวเองอะแชะแชะ
มึงก็ไป
ไม่ใช่ข่าวร้ายกับผมพี่ข่าวร้ายกับพี่อะ
มึงต้องการหนังหมาอันนึง
หมุนไปหมุนมา
ผมนอนรอได้อยู่แล้วพี่
โอ้โห ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยเห็นไอ้เหี้ยข้าวยิงหมาทีเดียวแตกแล้วก็ไม่มีหนังสักอันไอ้เหี้ยกูแบบ
เฮียพลาดอะไรไม่พลาดนะด้วยพลาดด้วยเกมแม่งไม่โหลดมอนให้ ปวดหัว
แถวนี้ไม่มีแต่อัลฟาไอ้เหี้ยโอเมก้าไอ้สัส
เอาว่าหมาธรรมดามันต้องไปหามันจะมีโซนสีป่าอยู่อะ
โซนบ้านเกิดไอ้เหี้ย ข้าวมึงชวนแล้วไอ้เหี้ย มีคนบุกไหมวันนี้ไม่มีคิว
บ้านอยู่ไหนวะ บ้านอยู่ไหน
หาใครพี่
หาบ้าน
หาบ้าน
ไม่เห็นเตาเหรอ นี่เห็นปล่องไฟที่น้อยนิดไหมเนี่ย อุ้ยตาแดงด้วยมึง
ไฟดับเหรอ <laughs> หรืออะไร
ไฟใกล้หมดแล้วมั้ง
ใช่กำลังจะหมดไฟแล้ว
ไฟกำลังจะหมด
อ้าวเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าเร็ว
ตัดไม้
ตัดไม้
อ้าวเหี้ยแย่แล้ว
เอาไม้ใส่เครื่องแล้วใส่ไม้ใส่เครื่องแล้วเผาเป็นเชื้อเพลิง
ตัดไม้เร็ว
มึงให้กูนั่งในบ้านอีกนานไหมเนี่ย อืม
<laughs>
กูเหมือนผู้ป่วยติดเตียงอะตอนเนี้ย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไอ้ค่าไฟจะดับแล้วนะ
ถ่ายกล้อง
ตะกองเราแม่งเป็นอัมพาตดังอยู่หน้ากองไฟอะ อืม
เฮ้ยแล้วผมพลาดอะไรแบบโคตรประหลาดเลยพลาดเพราะเกมไอ้
เอาไอ้วินไปด้วยเหี้ยเอาตากล้องไปด้วยดิไอ้เหี้ย
เอากล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วย
แม่งไปแต่ตัวไอ้เหี้ยไม่เอากล้องไปด้วย
ไป90 วันแล้ว
แย่แล้วเหี้ย
ไม่จริงๆก็
มัน
มันก็เล่นต่อได้แหละแต่แค่พี่จะไม่ได้ achievement เฉย
อ๋อ เมนทินมีเพชรเหรอ
ๆใช่ Achievement มันคือหาเด็กให้ครบ4คนก่อน99วัน
99วันเอ้ย achievement ขึ้นแล้วเว้ย90วัน
90 วัน
จะมานั่งชิวอะไรนะ เราจะตายใน99วันเอ้ยโบสถ์ลอยข้างหลังข้าวลอยข้างหลังมันไม่รู้น่ะ
อุ้ยโอ้โหเต็มเลยเหี้ยแบนเนต
เอ้าไปทำอย่างนั้นทำไม
ก็บอกแล้วว่าโบสถ์มี bandage ให้บอกเก็บหมดแล้ว
มีสองโบสถ์ ไปโบสถ์ที่ไปเจอเป็น
เออ
พูดไปใครจะเชื่อ
คลิปนี้ โชว์โคตรดีพูดไปใครจะเชื่อ
เอาละ
นี่มันต้องตั้งชื่อคลิปว่าอะไรไอ้ข้าวหมาป่า15ตัว
พูดไปใครจะเชื่อตีหมา15ตัวไม่เจอหนัง
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับกับการเอาชีวิตรอดยังไม่ถึง99วันแต่แค่97วัน
ครั้งหน้า
ข้าวอย่าโลภมากไง
น่าจะน้อยกว่า 97นะ
คือ
ผมว่ามัน
น่าจะน้อยกว่า97
เรื่องนี้ซอยรู้ว่าอย่าโลภมากไอ้เหี้ย
จบแล้ว
ไอ้เหี้ย พูดไปใครจะเชื่อไอ้เหี้ยให้เขา
เย้
ไม่ใครจะเชื่อ
ดูคลิปก่อนเถอะ
เจอกันที่คลิปหน้าบ๊ายบายท่านผู้ชม
รู้อย่างงี้
ไปแล้วนะน้องๆ
เชื่อกูเชื่อ